สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave Cantina Bar ตึ๊ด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 นี่ก็คือชั้น Star Wars นะข้างบนนี้มันก็เป็นบาร์สำหรับผมไว้ปาร์ตี้ที่ Ten Cave อยู่แล้วธีม Star Wars นะครับผม แล้วก็นี่เลยข้างหน้าวันนี้เราจัดนี่ครับ แก้วน้ำ sipper mug นู่นนั่นนี่ จาก Star Wars Galaxy Edge Disneyland California มานะครับ คราวที่แล้วถ้าเกิดใครดูคลิปที่เป็น Marvel ก็เก็บ sipper ที่เป็น Marvel จาก Disneyland เหมือนกัน Avengers Campus แล้วก็บอกว่าจัดของ Star Wars มาเหมือนกัน ที่ Star Wars Galaxy Edge เนี่ยเขาเรียกว่า Batuu นี่เลยเขาเซตเป็นเมืองมานี่มี Millennium Falcon 1ต่อ1นะมีเครื่องลงเครื่องเล่น แล้วก็จะมีโซนที่เรียกว่า Outpost ที่แบบขายของเล่นขาย lightsaber ขาย merch นู่นนั่นนี่นะใน Galaxy Edge ธีม Star Wars ทั้งหมด แล้วมันก็จะมีเป็นไอตัวเครื่องดื่มเนี่ย แล้วก็ขายไอ sipper พวกเนี้ยนะเป็นที่ระลึกกลับนะ จริงๆแล้วก็คือซื้อแล้วเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอาเครื่องดื่มอะไรแล้วก็ใส่นี่แล้วก็เอาเป็น souvenir กลับบ้าน แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่อยากไปมากๆเขาเรียกว่า Oga Cantina นั่นเอง เซตเป็นบาร์จำลองมาเลยเนี่ยบาร์กลมๆนั่งนะ คลิปนี้ 18 บวกนะ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ด้วย ผู้ปกครองให้คำแนะนำน้องๆด้วยนะครับ และใน Oga Cantina Bar เนี่ย มันก็จะมีเมนูแบบนี้เลยนะ มีอาหารเป็นธีม Star Wars แล้วก็มีเครื่องดื่มนู่นนั่นนี่ แล้วก็มีไอ้แก้วพวกเนี้ยนะให้เราเอากลับเป็น souvenir ได้เหมือนกัน นอกจากแก้วแล้วที่นั่นเขาจะมีนี่เลย coaster นะครับที่รองแก้วเป็นธีมเนี่ยที่ Oga Cantina นี้ก็แอบสั่งมาด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูกันมันมีกี่ลายกี่แบบนะครับ ก็แบบว่าเข้าเซตอะที่นู่นมันก็อย่างเงี้ยตามรูปก็คือสั่งค็อกเทลนะเขาก็จะมีที่รองแก้วนี้มาให้หนึ่งอัน แล้วก็เป็นแก้วก็เอากลับบ้านได้เลยนะครับ ก็เป็นธีมนะ ราคาก็ค่อนข้างโหดนะไปกินที่ park แต่อันเนี้ยไปซื้อจาก eBay มาก็ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ไปไง ถ้าไปมันเสียค่าเข้าเสียนู่นเสียนี่ก็สูสีนะ พวกนี้มันก็เหมือนเป็น prop replica เหมือนกันก็เจ๋งดีเนี่ยจะเอามาตั้งที่บาร์นู่นนั่นนี่นะทำเครื่องดื่มใส่ <laughs> เออนะก็เป็นธีมกิมมิกนะ มันก็ได้อารมณ์อยู่นะว่าเหมือนอยู่ที่ Cantina นะครับ นี่เลยจัดมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 ใบนะครับผม ถ้าเกิดไปที่ Oga Cantina เนี่ยเขาจะมีนี่เลย DJ Rex เป็น droid นะ เป็น DJ เปิดแผ่นอยู่ มาดูที่ coaster ก่อนเลยครับ ที่รองแก้วนะครับ ก็เป็นแบบกระดาษแข็งอ่ะเออด้านหลังจะเป็นลายเดียวกันแบบนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นภาษานี่แหละ Star Wars นะ ถ้าเกิดใครไปเที่ยวเขาจะเหมือนมีแอปด้วยนะว่าเราสามารถกดสแกนแล้วแปลภาษาพวกเนี้ยเพราะว่าทั้งเมืองบาทูมันจะใช้เป็นภาษาอย่างนี้หมดเลยอะโคตรเจ๋งเลยไว้เดี๋ยวรอไปก่อนยังไม่อยากเรียนตอนนี้ปวดหัว นี่ ด้านหนึ่งก็จะเป็น Rancor นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเขียนว่า Rancor ป่ะ <laughs> อันนี้เป็น Ewok อันนี้เป็นขวานของไอหมูอ่ะเออลูกน้องจับบ้าใช่ไหมเออ อันนี้เป็น Bantha แล้วก็อันนี้เป็นปีกยานเหมือนยานไอ้นี่เลยที่ซื้อมาแล้วเนี่ยไอ้ Sky Hopper น่าจะใช่นะครับ ก็มีทั้งหมด 5 แบบนะตอนนี้แบบนี้ coaster ให้เก็บสะสมกันอ่ะเดี๋ยวจะได้เอามารองแก้วโชว์หน่อย ใบแรกครับผมนี่เลย Loth Cat นะครับผมเป็น mug นะ แล้วอันนี้ก็เป็นเซรามิกนะครับผมลายมาสวยเลยนี่ Star Wars First Edition เลยนะครับผมราคาเนี่ย eBay มันแล้วแต่คนขายอ่ะมันไม่เท่ากันก็เลือกกดที่แบบ ราคาดีที่สุดอะไรแบบเนี้ย ใบนี้ก็หลายสิบเหรียญอยู่เหมือนกันนะ ราคาก็ตั้งแต่10ถึงหลักร้อยเหรียญก็มีนะเป็นชุดใหญ่อะเดี๋ยวได้เห็นกันจำไม่ได้เป๊ะๆเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมก็หลักร้อยถึงพัน นะนี่เลยแล้วเราก็ใส่น้ำตรงนี้นะแล้วก็ดูดจะยกแก้ว หรือยังไงก็ได้แต่ชอบรายละเอียดมัน เท่อะและคิดดูแบบนั่งอยู่ที่บาร์แบบมั่วดื่มอะไรเนี่ยจาก Loth Cat <laughs> เมียว ใบที่ 2 ครับ อันนี้ปีนี้เลยล่าสุด 2024 ครับ เขาเรียกว่า Jedi Zap Tap Cup นะครับ เป็น sipper เหมือนกัน นี่คือหลอดฟรึบดูดนะ มันจะวนมาอย่างนี้ ต้องดูดแรงๆหน่อยท่าทาง <laughs> วนกว่าจะกินได้นะครับ ก็เท่ดีอะอารมณ์มันเป็นแบบ Star Wars นะ มันมีไฟด้วยนะ นี่ไงยังไม่ได้ถอดอันนี้ออกฐานกดปุ๊บ ไหนไฟอยู่ไหนจ๊ะ นี่ โอ้โห นะแล้วใส่น้ำแข็งเต็มๆสีมันก็น่าจะแบบว่าไฟมันขึ้นมาเท่ๆมืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวมันจะมีหลายใบเลยที่เปิดไฟได้เดี๋ยวปิดไฟแล้วเปิดให้ดูทีเดียวรวมๆกันเลยแล้วกันนะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติกหมดเลยนะอันนี้เบาๆไม่ได้หนักนะแต่ทำสีมาให้ดูแบบว่าเหมือนเหล็กๆอ่ะ ถ้าตั้งอยู่แบบกับ Star Wars อะไรอย่างเงี้ยก็เท่ดีนะแหม jedi ใบที่ 3 ครับเป็น sipper ครับ ชื่อของมันบอกว่าอันนี้คือของ Jabba the Hutt Frog อะไรไม่รู้ นี่ไง มันมีไอตัวสัตว์ประหลาดอยู่ข้างในด้วยนะ ตรงนี้เป็นหลอดดูด sipper เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีสายไว้ห้อยคอไว้เดินเล่นใน park แบบนี้เป็นลายแบบเหมือนแบบหนังๆหน่อย มีไฟอีกปะ เหมือนถ่านจะหมดเลยอันนี้ อันนี้เป็น use มา ฟุบเปิดขึ้นมาฟรึบแล้วเราก็จะเห็นไอ้สัตว์ประหลาดอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นกบนะเป็น frog อะไรไม่รู้เป็นหนวดหนวดเอาออกมาไม่ได้นะครับ <laughs> เหมือนเรากินน้ำแล้วมีไอ้นี่ดองอยู่ข้างในอะไรประมาณนี้ ก็ น่ารักดีนะ ใครชอบ Jabba the Hutt นี่อันนี้แจ๋ว ใบต่อมาครับผม อันนี้ชื่อว่า Acid Spitter Orb นะครับผม จะคล้ายๆกับใบเมื่อกี้เลยนะเหมือนกันเลยแหละแต่คนละสีกันนะครับ อันนี้เป็นม่วงเมื่อกี้มันเขียวใช่ไหมอันนี้ตัดเงินอันนั้นมันเขียวตัดทองแดงเป็น sipper เหมือนกันเหมือนว่าอันนี้จะออกปี 2023 และไอ้ของ Jabba ออกใหม่ปี 2024 นะอันนี้ก็มีสัตว์ประหลาดเหมือนกันอีกหนึ่งตัวสีน้ำเงิน เหมือนไคจูเลย <laughs> อีกหนึ่งตัว นี้ยังมีไฟไหมอ่ะเนี่ยมันจะมีไฟอันนั้นถ่านหมดแล้วเนี่ย จะมี LED อยู่ข้างล่างนิดๆนั่นแหละ แล้วมันก็จะทำให้ตัว orb ไอ้สีม่วงๆมันเหมือนมีแสงเรืองออกมานะครับผมก็ง่ายๆกิมมิค ชึบนี่เลยปิดสะพายสายห้อยนะ เดินกินใน park เท่ๆ <laughs> ใบต่อมาครับผม อันนี้ก็ชอบมากอีกหนึ่งใบนะครับ ใครชอบซีรีส์ mandalorian นี่เลย Mandalore Outer Rim นี่แกะมาเลยนะ เป็นเซรามิกนะครับ แล้วก็เป็น Mythosaur เขาอยู่อย่างนี้เลย นี่ยกกินเท่มากใบนี้เดือดเดือดดุจริงๆ ใบต่อมาครับผมนี่เลยเป็น orb เหมือนกันนะ สายเป็นเหมือนแบบอารมณ์เป็นหนังๆด้วยนะ อันนี้ปั๊มลายมาแล้วก็มีภาษาเนี่ย Star Wars สวยเลยนะครับ มันจะเป็นกลมๆสองลูกเป็นเหมือนขาตั้งนะ ตรงนี้ เอ้ย มีฟุบนี่ไง ใส่ถ่านอยู่ที่ขา และสวิตช์อยู่ไหนอะซ่อนอยู่ตรงนี้กลมๆข้างใน <laughs> สีมันทำมาเนียนจัด กดไปทีหนึ่งนี่มันจะมีไฟเห็นไหมส้มๆ ออกมาอย่างนี้ แล้วกดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นเหมือนแบบว่า fade fade นะเขาบอกว่าอันเนี้ยเนี่ยตามรูปเลย อันนี้คือ Bantha ใช่ไหมอันนี้ชื่ออะไรนะไซเรนอะไรเนี่ยแหละเออคือตัวเนี้ยเป็น blue milk แล้วก็อันเนี้ยเป็น green milk แล้วเหมือนไปสั่งอันเนี้ยเหมือนจะผสมระหว่าง blue milk กับ green milk ให้ดูดพร้อมกัน 2 สีนะครับ เออ และอีกหนึ่งชิ้นครับผมนี่เลยธีมเดียวกัน blue milk green milk นะครับ Bantha กับตัวนี้นะอันนี้น่าจะเป็นเหมือน replica ที่เหมือนหมดแล้วเหมือนกระบอกที่ลุคใส่นะ green milk กินนะครับ นี่เลยเปิดฝาหมุนนะเป็นสกรูฟุบนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะมีไฟด้วย อยู่ข้างล่าง เปิดสวิตช์โป๊ะนี่จะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมี blue milk green milk มันก็จะสวยนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำ blue milk เล่นๆขำๆกันไหม <laughs> และอันสุดท้ายครับผมนี่เลยเซ็ตใหญ่ครับ อันนี้แพงสุดอันนี้100กว่าเหรียญเลยนะ เพราะว่าวัสดุมันเจ๋งมากนะครับ ถาดที่ใส่มาเนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือนไม้ แต่มันเป็นเซรามิกกึ่งอะไรไม่รู้อะเออตกแตกได้นะเออแล้วก็แก้วเนี่ยเป็นเซรามิกนะครับ มันเรียกว่าเป็น beer flight เออเป็น flight แบบว่า sample ให้ลองที่โอกาแคนติน่าเนี่ยมันจะมีนี่เลยขีดมา 1 2 3 4 4 step เหมือนให้เราเลือกได้ 4 อย่างแล้วใส่อันนี้มานะมันก็คือฟันของ Rancor นั่นเองครับ Rancor Tooth ใหญ่ๆเลย แล้วก็เป็นเซรามิกแบบนี้ นี่ทำลายมานะครับ 4 ใบ เซตนี้แจ๋วมากนะ ถ้าไม่อยากเอาไปใส่เบียร์ไม่อยากใส่เครื่องดื่มเอาไปใส่เครื่องปรุงได้ไหมน้ำตาลพริกน้ำปลาน้ำส้มพอดีเลยนะขายก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยลองปิดไฟนี่ครับดูไฟที่แก้วแต่ละอันนะพอปิดไฟอย่างเงี้ยแล้วอยู่แบบว่าเหมือนบาร์ตอนกลางคืนน่ะ มันได้ feel มันได้อารมณ์ไงนะอ่ะ แจ๋วไปเลยนะครับผม Cantina at Ten Cave มาคราวนี้เราจะมาลองทำ Blue Milk กันนะครับผม Blue Milk เนี่ยใน Star Wars เราเห็นตั้งแต่ในภาคแรก episode ที่ 4 A New Hope นะลุกกินตั้งแต่เด็กชอบมากๆได้ยันแก่แล้วก็มาเจอ Green Milk อีก คือรสชาติจริงๆอ่ะจอร์จลูคัสก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามันเป็นยังไง แต่ที่บอกเนี่ยที่เขามีเมนูขาย Blue Milk Green Milk เนี่ย คนที่เขาไปรีวิวมาฝรั่งไปกินมาเขาก็บอกว่ามันเหมือนมีกลิ่นวานิลาอะไรอย่างเงี้ยนะ มีเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแปลกๆ แล้วมันจะมีบริษัทหนึ่งชื่อ True Moo นี่เลยครับทำเป็น Blue Milk ออกมาเป็นแกลลอนขาย ขายเกลี้ยงขายดีมาก อยากจะสั่งมาชิมเหมือนกันแต่กว่าจะเดินทางนมมันน่าจะบูดแหละคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะสั่งมายังไง ถ้าเกิดใครอยากลองต้องไปที่อเมริกาไปลองไอ้ True Moo นี่ และอีกอันหนึ่งที่ฮิตตอนแรกก็เกือบจะสั่งมาแล้วเหมือนกัน Oreo Star Wars นะครับ มี Dark Side กับ Light Side นี่เลยนะ แล้วคนก็เอา Oreo เนี่ยมาจิ้มกินกับ Blue Milk แบบโอ้โห แฟน Star Wars แบบว่าไปกันสุดมากนะครับ Oreo สั่งได้นะ มีคนนำเข้าเข้ามานะ ลองดูบน Shopee นะ ใครอยากลอง ใครอยากเก็บสะสมนะ มันจะเป็นหน้านี่เลยนะ Dark Side กับ Jedi Light Side แบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไป search ดูนะว่า Blue Milk Recipe บน Google เนี่ยมันก็จะมีคนพยายาม Copy สูตรของ Galaxy Edge หลักๆก็บอกว่ามีใช้นมธรรมดาบางคนก็ใช้rice milk นมข้าว coconut milk นมมะพร้าว มีการผสมผลไม้นู่นนั่นนี่ grapefruit punch fruit อะไรไม่รู้เต็มไปหมด แล้วก็เหมือนแบบว่าใส่ vanilla extract ให้มีกลิ่นวานิลาแล้วก็เอาสีผสมอาหาร food coloring สีน้ำเงิน สีเขียวอย่างเงี้ยใส่เข้าไปให้นมมันเป็นสี อันนี้ก็แอบดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรว้าวเท่าไหร่ก็ไม่อยากลอง ซื้อนมมาลองเฉยๆ แต่อันนี้อยู่ที่บาร์อารมณ์นี้ก็เลยมันจะมีพวก blue curaçao ที่เป็นเหล้าสีๆอ่ะเดี๋ยวจะเอาแบบใส่เข้าไปนิดนึงแล้วดูผสมให้มันว่า shake ออกมาให้มันเป็นสีคล้ายๆกับ blue milk แล้วลองกินดูสิจะเป็นยังไง เอาเข้าไปเรียงในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับแหมเกือบเต็มเลยนะ มันมีออกมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากเก็บสะสมนะ แก้ว sipper จาก Galaxy Edge Disneyland นะครับผม เดี๋ยวก็ตามเก็บเรื่อยๆนะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็นะไปหิ้วกลับมาเองได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีโอกาสได้ไปแล้วอยากเก็บก็ eBay ครับผมนะ แล้วเจอกันครับทุกคน May the Force be with you.